สวัสดีครับ เช้านี้ ที่ปราณบุรี อันนี้เรามานอน ที่ลานกางเต็นท์แต่เขามีที่พักด้วยนะครับ ที่พักนี้600 บาทครับลานกางเต็นท์หัวละ100 บาท มันก็มีห้องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำ เมื่อคืนอากาศ เย็นสบาย แต่ตอนหัวค่ำเนี่ยยุงเยอะ แล้วก็อากาศร้อนครับ ร้อนถึงร้อนมากและยุงเยอะมาก อันนี้เป็นห้องน้ำของเรา ห้องน้ำของ ลานกางเต็นท์นะครับ นี่ห้องน้ำ มีที่อาบน้ำครับ แล้วก็ นี่มีจกอยู่ใน <laughs> ชักโครกด้วย ห้องน้ำสะอาดดีครับ มีสอง ฝั่งชายหญิง เดี๋ยวเราจะไปดู ตรงอะไรนะแลนด์มาร์คตาล10ต้น เฮ้ ตาล3ต้นเฮ้ตาล4ต้นเฮ้อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เป็นสภาพเต็นท์ ที่เรากางเมื่อคืน <laughs> กางแบบเซอร์จัดในชีวิต เอาไฟชีสมาคุมตรงนี้ อันนี้พอ <laughs> ทุ่งนอนอะไรไม่ได้ออกมาเลย <coughs> บรรยากาศลาน อันนี้เต็นท์เคอร์ชัวเต็นท์เจนัท
กูมืดตึ๊บอ่ะในเนี้ย
<laughs> เข้าไปดูครับ เข้าไปดูเขากำลังแก้ผ้าอยู่เปล่า โอ้โห มองไม่เห็นเลยครับ <laughs> อยู่ดีก็อากาศเย็นเฉยเลย เวลาเข้ามา อันนี้เขาเรียกนะ หาดบ้านหาดปราณครับ ชื่อที่พักบ้านหาดปราณ เข้ามาติดต่อตรงเนี้ย ตรงซุ้มเนี่ย ลานกว้างอยู่ครับลานกว้าง วันนี้นักท่องเที่ยวลืมให้ดูอันนี้กัน ให้ดูป้ายตรงนี้ ไปติดต่อกันเองนะครับ เมื่อคืนมีเหมือนบาร์ร้าน เครื่องดื่มตรงนี้ ยันดึก <laughs> ยันตี 1ตี 2อะ นู่นตาสามต้นอยู่นู้น แรกคือคืนครับ ดู